สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้นะจ๊ะ ไปพ้อกันอยู่หน้าเวทีศรีสะเกษค่ะ อำเภอโนนคูณค่ะ ไปพ้อน้องอุ๋งอิ๋งหน้าเวทีอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ตอนนี้กำลังออกจากอุบลราชธานีเด้อจ้า วารินชำราบ เวลาก็ประมาณบ่าย 3:40 นี่ล่ะค่ะ ออกจากนี้เดี๋ยวเฮาสิไปหน้างานกันอำเภอโนนคูณนะคะ ไปเบิ่งน้องอุ๋งอิ๋งกันค่ะ มื้อนี้แสดงอยู่หั่น ตอนนี้กะกำลังเดินทางค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ แจ้งเตือนเวลามีคลิปดีๆ ในการแสดงสดของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ในทั้งคณะแหละ ทั้งน้องอุ๋งอิ๋ง ทั้งพระเอกน้อย พระเอกใหญ่นะคะ ทุกคนในสาวน้อยเพชรบ้านแพงกะสิมาอัพคลิปดีๆ ให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งกันเนาะจ้า ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดซับสไครบ์ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้แอดมินด้วยนะคะ เดี๋ยวเฮากะสิเอาไว้ส่ำนี้ก่อน แล้วกะเดี๋ยวสิพ้อกันอีกเทื่อใกล้ๆ จะฮอดโนนคูณพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง